พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ พบกันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มตรงและช่วงเวลา แปดโมงเช้าค่ะ แต่นิดนึงในวันศุกร์ที่เราจะเลื่อนเวลามาเร็วกว่าปกตินะคะ ครึ่งชั่วโมงก็คือเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งไปเลยนะคะ จนถึงประมาณสักสองทุ่มเนี่ยแหละนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาสองทุ่มกว่าๆเนี่ยอาจจะมีรายการพิเศษจากคสช.จากทางภาครัฐเข้ามานะคะ
อืม
เดินหน้าประเทศไทยเพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะ รายการของเราก็เลยขออนุญาตเลื่อนเวลามาเร็วหน่อยละกัน แต่การรีรันในเช้าวันจันทร์ก็ยัง แปดโมงเช้าปกติเช่นเดิมนะคะ ติดตามเรื่องราวดีๆค่ะ ที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียมนะคะ อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน และสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีงานดีๆที่เกิดขึ้นและจบไปเรียบร้อยแล้วแหละ และเห็นบอกว่างานนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับชุมชนคนดาวเทียมของเราด้วยนะคะ
อืม
เป็นสิ่งที่เป็นอนาคต
ใช่
สำหรับคุณเพื่อนช่างก็ดีนะคะ นักธุรกิจที่ขายสินค้าขายทีวีนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเห็นบอกว่างานนี้เนี่ยจะจัดขึ้นทุกๆปี
ใช่ ก็เป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นงานที่ทุกคนที่อยู่ในวงการ broadcasting
ค่ะ
หรือว่าวงการทีวีแพร่ภาพโทรทัศน์ รวมไปถึง ไอ ที
ค่ะ
ต้องไปแล้วก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องไปอัปเดตข้อมูล แล้วก็ไปรู้ว่าเทรนด์หรือว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นใน
อือฮึ
สองสาม ปีข้างหน้าคืออะไร
ค่ะ
เหมือนงานที่เราไปที่สิงคโปร์แล้วก็ทำรายการมาให้ทางคุณผู้ชมกับเพื่อนช่างดู
ค่ะ
Broadcast Asia ก็เป็นงานที่มีเรื่องของอุปกรณ์ Equipment ทุกอย่าง แล้วก็เทรนด์แนวโน้มที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มาให้พวกเราเนี่ยคือรู้ไว้ก่อนว่าอ๋อมันกำลังจะมาแล้ว
ค่ะ
แน่นอนนะคือในในโลกใบนี้มันมีงานที่ใหญ่มากๆก็คืองานนี้แหละ
เอางานนี้คือใหญ่สุด
งานกับ IBC
อันที่เราเคยไปสิงคโปร์ก็คือจะเล็กลงมาในทวีปเอเชียอย่างนี้
มันมันมันถ้าเกิดเทียบแล้วมันสเกลมันไม่เล็กนะแต่ว่าคือพี่คิดว่าในเรื่องของความครบเครื่อง
อ่าฮะ
เพราะว่าอะไร
อื ม
เอ่อสมัยก่อนเนี่ยเราเราดูทีวีเนี่ยผ่านทีวี
ค่ะ
ตอนนี้เราดูทีวีผ่านอุปกรณ์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมือถือสมาร์ทโฟน
ค่ะแท็บเล็ต
หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
พี ซี ประเด็นคือนิกสังเกตไหมตอนประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราเรามีคำว่า ไอ ที ยุคไอ
ค่ะ
ทีอ่ายุคยุคข้อมูลข่าวสาร
อือฮึ อือฮึ
บางคนก็ถามว่ามันคืออะไร กิโลละกี่บาท
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่า ไอ ที เนี่ยมันมาครองโลก
อืม
ถามว่าเพราะอะไร ณ ปัจจุบันเนี่ยคือ คือทุกอย่างเป็นดิจิตอล
ค่ะ
พอเป็นดิจิตอลเสร็จปุ๊บ สิ่งที่มันอยู่ในดิจิตอลเนี่ยจริงๆแล้วคือพื้นเพนะสมัยก่อนคือมันเป็นอนาล็อกใช่ไหมอนาล็อกนี่คือเราจะทำทีวีสักเรื่องหนึ่งเราก็ต้องใช้ฟิล์ม
ค่ะ
ถ่ายภาพออกมาแล้วก็เอาไป run แล้วก็ถ้าเกิดยิงขึ้นบนดาวเทียมแน่นอนก็ต้องคือส่งไปส่งภาพเป็นภาพไป
อือฮึ ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะตอนนี้คือดิจิตอลเนี่ยคือเราถ่ายมาปุ๊บมันเป็นไฟล์เป็นไฟล์ศูนย์
ใช่ อือฮึ
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 อะไรประมาณนี้นะเสร็จแล้วบีบอัดข้อมูลมาให้มันเล็กแล้วก็ส่งไปไอ้เครื่องที่รับมามันค่อยถอดไอ้ศูนย์
อือฮึ
หนึ่งเนี่ยกลายเป็นภาพไปทีเป็นระบบดิจิตอลแปลว่า
ค่ะ อืม ใช่
มันจะให้ภาพที่สมจริงภาพที่เป็น เอช ดี หรือว่าความคุณภาพในการส่งเนี่ยมันจะดีขึ้น
ค่ะ
ประเด็นคือ ตอนนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยไอ้เทคโนโลยีที่ว่าที่ว่าเนี่ยมันคล่อมไปสู่อุปกรณ์ device ที่เขาเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนหรือ ไอ ที
อืม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนหลังไปสักประมาณ สิบ ปี ยี่สิบ ปี อาจจะไม่มีใครคิดว่ามันจะมีแบบนี้ด้วยซ้ำ
ไม่ไม่มีใครคิดแน่นอนเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่ามันชื่อว่าดูทีวีไงดูทีวีก็ต้องดูผ่านทีวีใครจะบอกว่าดูทีวีผ่านคอมพิวเตอร์มันเป็นไปไม่ได้แล้วว่า
ค่ะ อืม ก็ดูแต่ทีวีสิ ค่ะเออ
ทุกวันนี้คือเอาง่ายเราดูทีวีผ่านไอตัวแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนมันยิ่งเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม
คราวนี้ประเด็นคือไองาน IBC ที่ว่าเนี่ยเขาเขาเขาล่วงหน้าไปกว่าเราคือว่าเขาจะไปในสิ่งที่เป็นโซนของไอ้พวก
ค่ะ
ไอ ที แล้ว
อืม
ฉะนั้นคือคนที่อยู่ในแวดวง broadcasting เนี่ยควรจะต้องไปดูอย่างยิ่งว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันต้องเกิดขึ้นจริงๆนะ
อือฮึ
คืออะไรต้องอยู่ในงานนี้
อ้าว งั้นแปลว่า ถ้าอนาคตต่อไปห้า
อืม
ปี สิบ ปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย คนจะไม่ดูทีวีผ่านทีวีแล้วเหรอคะ?
พี่คิดว่าไม่จำเป็นแล้วตอนนั้นคือคนอาจจะดูทีวีที่ในห้องน้ำ
อื
ยังไงรู้ป่ะ
มก็คือถือโทรศัพท์เข้าไป
ไม่ต้องถือต่อไปคือต่อไปไอ้หน้ากระจกที่ว่าแต่งตัว
ฮะ จะเป็นจอทีวี
พี่คิดว่าเป็นจอทีวี
อย่างงั้นเลย
อ่ะจริงๆเพราะว่า
คือเราสามารถ select เลือกได้ว่าจะให้เป็นกระจก หรือว่าจะเป็นทีวีไว้ดู
และอาจจะเป็นข่าวอาจจะเป็น weather อาจจะเป็นเขาเรียกว่าพยากรณ์อากาศ
อ๋อ พยากรณ์อากาศ อืม
คือเมืองนอกเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้คือการพยากรณ์อากาศ
ค่ะ เขาค่อนข้างจะแม่นยำ
แต่เขาต้องการเพราะว่าอะไรคือคนพวกนี้เวลาเดินทางก็ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรพาไปยานขนส่งสาธารณะ
ค่ะ
ที่นั่งนั่งนู่นนั่งนี่นั่งรถไฟนั่งรถเมล์อะไรก็แต่
อือ ๆๆค่ะ เขาจะต้องดู
แต่แต่มันต้องมีการเดินพอมีการเดินปุ๊บมีฝนฟ้ามามันต้องรู้ไง
ค่ะ
คราวนี้คือเรื่องพวกนี้สังเกตไหมมันมีแอปพลิเคชันออกมาเยอะแยะในการพยากรณ์อากาศดูเรดงเรดาร์
อ๋อ ค่ะ
บ้านเราไม่ได้ใช้เลย
เออแต่
เพราะบ้านเรามีอยู่แค่สามฤดู
ค่ะ <laughs> ร้อน
ร้อน <laughs> ร้อนมาก
ร้อนมาก <chuckles>
แล้วก็ร้อนที่สุดคือ
ค่ะ
บ้านเราคงยังมีแค่อย่างเดียวว่าวันนี้ต้องพกแอร์พกพาเนี่ยไปไหมคือมันร้อนเหลือเกิน
อืม ใช่
แต่คือเมืองนอกไม่ใช่
ค่ะ
คราวนี้คือกลับมาพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมสมัยก่อนเราไปดูเนี่ยเราจะไปดูกล่องรับสัญญาณดาวเทียมกล่องเคเบิลกล่องเอ่อ
ค่ะ เออๆ มันพัฒนาไปยังไงบ้าง
กล่องทีวีภาคพื้นดิน
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่มีแล้วตอนนี้คือมันมันโยกตัวตัวนี้ไปหมดคือว่าไม่มีกล่องมันไปเรื่องแอปพลิเคชัน
อืม อ๋อ คือกล่องถือว่าเป็นเรื่องปกติ ฮาร์ดแวร์เป็นเรื่องธรรมดามาก
ก็ถือว่าสุกงอมแล้วโดยเฉพาะ satellite เนี่ยตอนนี้คือต้องบอกเลยคุณผู้ชมเพื่อนช่าง
อ๋อ
ดี วี บี เอส หรือว่าตัว satellite กล่องดาวเทียมที่เราใช้กันนะในยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรได้รับการยอมรับแล้วก็มันเป็นมันเป็นที่สุดแล้วของของอะไรของการรับชมทีวี
ค่ะ คือในบ้านเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนมาหมดแล้ว เปลี่ยนเป็นดิจิทัลทั้งหมด
เขาเปลี่ยน
แล้วคือทุกบ้านเนี่ยมี Set Top Box เรียบร้อย ไม่ใช่สิ่งใหม่
ใช่
ไม่ใช่เรื่องใหม่
แล้วก็คือนี่ก็คือที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราไงพอพอหลังจากตัว
ค่ะ
satellite มันมามาเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
สุดท้ายมันจะ move ไปสู่ ไอ ที
ค่ะ
ประเด็นก็คือที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยเราจะมองไม่เห็นภาพแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่ออ่านั่นคือไองานเนี้ยถ้าเกิดเราไปเดินดูเรื่อยๆนะมันจะมีหลายฮอมากมีประมาณสักสิบสี่ฮอมั้ง
ค่ะ โอ้โฮ
ไปดูปุ๊บเนี่ยจะรู้แล้วอ๋อจริงๆแล้วคือโลกมันจะเดินไปทางนี้แต่ประเด็นมันจะไม่เดินณตอนนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันมีเวลาหน่วง
อ๋อ ค่ะ
สี่ห้า ปีเหมือนกันพี่ไปดูอยู่ฟังก์ชันหนึ่งนะปรากฏว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเราไปดูมาแล้วเมื่อสามปีที่แล้วปัจจุบันเนี้ยมันยังพูดอยู่
คืออะไรคะ
ก็คือมันมีเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราใช้ดาวเทียมหรือเราใช้กล่องอะไรก็ตามแต่เวลาเราเปลี่ยนช่องอ่ะ
ค่ะ
มันจะใช้เวลามีเขาเรียกว่ามีหน่วงนิดหนึ่งประมาณสัก
อ๋อ
จุดจุดห้าหรือว่าหนึ่งวินาที
อือฮึ ๆอือฮึ
มันก็มีคนพยายามคิดทำยังไงให้มันเปลี่ยนช่องปั๊บปั๊บปั๊บมาได้เลยเออ
ไม่ อะฮะไม่ต้องหน่วง ไม่ต้องรอ
เพิ่งมาคิดได้
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าอะไรไหมสุดท้ายไปตายกันที่ราคาหมด
อ๋อ แพงมากเลยเหรอคะ?
พอถ้าเกิดว่าแพงมากปุ๊บเนี่ยก็คือเขาบอกว่าไม่เป็นไรรอไว้ก่อนอ่าถ้าเกิดรอ
อืม
ศูนย์จุดห้า วิมันไม่ตายหรอกแต่ถ้าเกิดว่าให้ให้จ่ายตังค์เพิ่มอีกสักห้าดอลลาร์มันอาจจะเป็นไปอาจจะเป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ คือหน่วงเนี่ยยังพอรับได้อา
อ่าฟีเจอร์ที่สองที่ที่ที่ไปเจอมานะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเรียกว่า big to small small to big
อืม
หมายความว่านิกดูจอใหญ่อยู่
ค่ะ
บางทีนิกนิกดูปุ๊บแล้วก็แบบว่าอยากจะเป็นส่วนตัวอยากจะขึ้นไปห้องนอนอยากจะดูบนแท็บเล็ตต่อ
ค่ะ อะฮะ
สามารถดึงสัญญาณนั้นเข้ามาที่แท็บเล็ตได้
อ๋อ เหรอ
อ่าอันนี้คือ
คือดูเหมือน
big to small
กันเลยสอง จอค่ะ
ใช่ แต่ไม่ไม่จำเป็นต้องสัญญาณเหมือนกันนะคือกล่องอะกล่องเดียวกัน
ค่ะ
มันจะมีหลายหลายช่องนี่ก็เลือกเอาช่องที่ต้องการเอาช่องนั้นได้
อ้าว ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าจอเหมือนกันอืม
สมาชิก ไม่จำเป็นไม่จำเป็นนี่นี่คือเทคโนโลยีไงแล้วก็อีกอีกอีกสมาชิกอีกอีกคนหนึ่งก็อาจจะต้องการดูช่องอีกช่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็เปิดเปิดในสมาร์ทโฟนของเขาแล้วก็ดูอีกช่องหนึ่งอิสระได้เหมือนกัน
ค่ะ เหมือนอารมณ์ปล่อย Wi-Fi
อ่าจริงๆแล้วคือมันมันคล้ายๆ
เออ
Wi-Fi เลยแต่ประเด็นคือว่ามันเอาสัญญาณเนี่ยซอสออกมาจากทางดาวเทียมนั่นแหละ
อะฮะ กล่อง อื
แล้วก็มากระจาย
ม อ้าวแต่ถ้าพูดถึงนะ
อันนี้คือ
ตอนนี้เราก็มีแอปพลิเคชันของช่องอะไรต่าง ๆ แล้วถ้าปล่อย Wi-Fi ที่บ้าน ไม่ ไม่แน่ใจอารมณ์เดียวกันหรือเปล่า
มันทำได้ไม่เหมือนกันมันทำได้ไม่เหมือนกันเพราะว่าคือถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าคือสัญญาณทุกอย่างเราต้องดูดมาจากอินเทอร์เน็ตหมดเลย
เราก็เลือก อือฮึ อินเทอร์เน็ต อ๋อ โอเค
แล้วคือถ้าเกิดว่าเน็ตมันเต็มแสดงว่าคือเราก็จะดูไม่ได้กระตุกบ้างส่วนอะไรบ้างอัน
อืม กระตุกใช่ๆ
freeze บ้างแต่ไอ้ไอ้นี่คือพูดถึงเนี่ยคือมันดู
อ๋อ
smooth เลย
อืม คือจากดาวเทียมโดยตรง
ใช่ฟีเจอร์ที่สามก็คือ
ค่ะ
small to big
ค่ะ
ดูอยู่บนในเนี้ยก็ยิงขึ้น จอทีวีหรือว่า
อื
แอล ซี ดี ซึ่งไอเนี้ยคือถ้าเกิดว่าคนใช้สมาร์ทโฟนแบบพวก
ม
Advanced เนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เช่นทาง YouTube Google ก็ทำนะ ดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยใครต่อ Wi-Fi อยู่ในในวงเดียวกัน ถ้าเกิดจอ แอล ซี ดี เป็นสมาร์ททีวี
ค่ะ
ยิงขึ้นไปปุ๊บมันดูได้เลย
อ๋อ งั้นแปลว่าต่อไปเนี่ยคำว่าสมาร์ททีวีก็จะเป็นที่ยอมรับกลายเป็นเรื่องปกติของทุกบ้านที่จะต้องมี
พี่คิดว่าใช่แต่ต้องอีก สาม ปีเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันมี
อืม
learning curve เพราะว่าหรือเปล่าไอ้พวกเนี้ยเราพูดนะ
ค่ะ
มันดูแบบคือคือพูดตรงๆนะ พอพูดเป็นกิมมิคพูดให้มันดูเท่นะ
อืมอืม
มันเท่จริง
<chuckles>
ดูอย่างไอออนแมนใช่ไหมมันเป็นยิงจอปุ๊บขึ้นไปบนนั้นโอ้มันดูเท่
ค่ะ อืมอืม
แต่ความเป็นจริงคือเวลา set up เนี่ยลำบากมาก
ค่ะ
set up มันต้องเข้าใจนั่นคือคนที่จะทำตรงนี้ออกมาเนี่ยถามว่าทำไมไม่สุกงอมใช่ไหมมันทำมาแล้วต้องมีคู่มือต้องแบบว่า คือไม่สามารถเรียนรู้ได้แป๊บเดียวว่าเออทำได้เลยอ่ะบางคนนี่คือใช้ปุ๊บเฮ้ยทำไมมันใช้ได้เลยที่จ๊อบบอกไง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาไปทำ iPad มาเสร็จปุ๊บเอาให้เด็กหกขวบใช้ก่อน
อืม
ถ้ามันใช้เป็นนะ
ค่ะ
ไอ้ Product นี้
ขายได้
มีสิทธิ์เออมีสิทธิ์รุ่งเลย ถ้าเกิดเด็กคนนี้ใช้ไม่เป็นแล้วก็คือแบบว่าไงโอ้โหใช้เวลานานมากแล้วโยนทิ้งนะมีสิทธิ์ร่วง
ค่ะ อืม คือพอสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องตอบโจทย์ตรงคำว่าง่ายให้ได้ก่อน นี่ก็แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในงานนี้ แต่ก็ยังมีโซนของอย่างเช่นจอทีวีเขาก็ยังไปโชว์เหมือนกันอุปกรณ์อย่างบ้านเราอะค่ะที่เรารู้จักจอทีวีของยี่ห้อหนึ่งตอนนี้เขาทำเป็นจอโค้ง
เอออุปกรณ์ อุปกรณ์
แล้วนอกจากจอโค้งแล้วมันยังมี
อ่า
step การพัฒนาอีกไหมคะ
มีมีมีเยอะเลย แต่ประเด็นคือว่า พวกเราจะได้ใช้กันตอนไหน แล้วก็จริงๆแล้วคือบางอย่างอ่ะมันออกมามันพัฒนาเหมือนกับว่าเป็นอะไร
อืม
บางทีเขาเรียกว่าอะไรมาโชว์ power
อ๋อ
มาโชว์ power performance ว่าตัวเองเนี่ยคือไม่ได้หยุดนิ่ง
หรือว่าความครีเอทีฟอืม
อ่าแต่ความเป็นจริงเราได้ใช้ไหม
ค่ะ
อ่านี่คือประเด็นว่าเราเวลาเราไปดูเนี่ยเราก็คิดโอ้โหไอ้คนคน get นะที่ไปด้วยกันนะคน
ค่ะ
get คือ get เลยนะ
อืมฮือฮา <chuckles> อืมอืมอืม
คือแบบโอ้ทำไมมันอย่างนี้มันมัน มันพูดมาเนี่ยแล้วบอกว่าช่วยแปลภาษาไทยหน่อยที่ว่าคือแปลภาษาคนให้หน่อยเพราะว่าคือฟังแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะคือมันพูดอะไรกันไม่รู้แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรบางทีเทคนิคมากๆเนี่ยเอ่อมันมันดูเทคโนโลยีดีอะแต่ว่าเวลามาใช้งานจริงมันใช้ไม่ค่อยได้นะ
ค่ะ
เออนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเวลาเราไปดูงานพวกนี้จริงๆอยากจะให้เพื่อนช่างถ้าเกิดต่อไปมีโอกาสนะน่าจะไปดู แต่คือที่ทั้งหมดนี้จะมาพูดให้ฟังคือว่านอกจากงาน IBC
ค่ะ
ซึ่งน่าสนใจแล้วแล้วก็คือคุ้มค่ากับการไปดูเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจมาก
อื
อันนี้คือไปมาแล้วเนี่ยสองสามครั้งก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมฟัง
ม ค่ะ
อ่า
คือเรียกง่ายๆว่ามาพูดให้คุณผู้ชมอิจฉาอยากไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
เออโม้มาโม้
<laughs> แต่งาน IBC จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนของทุกปียังไงก็ติดตามแล้วกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาติดตามบรรยากาศของเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่เดียวค่ะ